สีเขียว อุ๊ย ใส่แค่นี้พี่อั๋นจะว่าไหม ต่อไปเราจะสุ่มสีท่อนล่างของพี่อั๋นล่างล่างลงไปกว่ากางเกง พี่อั๋นจะได้สีสีอะไร สีอะไร สีอะไร สี
จะออกมาเป็นยังไงวันนี้
เออ อันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าสภาพจะออกมาเป็นยังไง สวัสดีค่ะ แจ่มใสนะคะ โอ้ยเจ็บ
มันก็เป็นไรอะ
มือถือฟาด สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ เออ อย่างนี้สิ และเก็บมือถือใหม่ โอเค นี่ อย่างนี้
เออ
เออ <laughs> วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตแบบสุ่มสีค่ะทุกคน
เฮ้ยทำไมถึงคิดจะทำอันเนี้ย
เพราะว่าคืนนี้เรามีไปงานวันเกิดเพื่อนค่ะทุกคน แล้วเพื่อนอ่ะจัดธีมเป็น colorful
ไหนแล้วมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ยิ่งใหญ่ถึงขั้นทำโปสเตอร์งานวันเกิดตัวเองอะ
ไหนขอดูหน่อย
ตาดา
อือหือช่องเจ็ดสี
<laughs> ทีวีเพื่อคุณแต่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 รู้ไหมทำไมต้องเป็นโลโก้ช่องเจ็ดและเป็นสีอย่างนี้
ทำไม
อันนี้คือวันเกิดของเพื่อนสี่คนและเพื่อนสี่คนนี้เป็นคนที่เกิดเดือนเจ็ดก็เลยทำโปสเตอร์เป็นรวมพลคนเกิดเดือนเจ็ด
แล้วแล้วไม่เกี่ยวอะไรคลิปเราอะ
นี่ คลิปเราคือ Dress Code เห็นไหมว่าเป็นธีมจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดในที่นี้คือต้องเป็นสี colorful แบบนี้แต่เป็นความจี๊ดจ๊าด
อ่า
ทุกคนต้องบอกก่อนว่าเพื่อนแก๊งเราแก๊งเนี้ยชื่อแก๊งเหล่าคนงาม
โง่
อืม แล้วคือเพื่อนกำหนดธีมจี๊ดจ๊าดอะมันไม่ธรรมดาค่ะทุกคน จี๊ดจ๊าดของพี่อั๋นเป็นยังไง
จี๊ดจ๊าดของพี่เหรอก็มีสักสามสีก็โอเคแล้วนะ
อืม คือเพื่อนอะจี๊ดจ๊าดกันแบบตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วคือเสื้อผ้าที่บ้านเราอ่ะมันสีจี๊ดจ๊าดไม่พอ
โอ้
อืม เราต้องจัดเต็มเดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อ แล้วคือเพื่อนกำหนดว่าเป็นแค่จี๊ดจ๊าดแต่ไม่บอกว่าสีอะไรแล้วเราเลือกไม่ได้
อืม อ่า
สีชมพูก็อยากใส่ สีเขียวก็อยากใส่ สีเหลืองก็อยากใส่
ก็เลย
จะมาสุ่มวงล้อค่ะทุกคน สีเสื้อก็สุ่มเป็นสีหนึ่ง กระโปรงก็สุ่มเป็นสีหนึ่ง รองเท้าถุงเท้าก็สุ่มเป็นสีหนึ่ง ผมก็สุ่มเป็นสีหนึ่ง
อู้
อืม พี่อั๋นไม่ต้องไปนะ เดี๋ยวเราซื้อมาให้
อ้าวนี่พี่ต้องทำคลิปสุ่มด้วยเหรอเนี่ย
สุ่มสีเหรอ
สุ่มเสี่ยงเนี่ยโอ้โหจะได้สีอะไรมาใส่วะเนี่ย
เราก็ไม่รู้ เพราะวันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะได้ใส่สีอะไร
ไม่ได้เลือกเองด้วย
ใช่ เพราะเลือกเองไม่ได้ ไปค่ะทุกคน ไปเจอกันที่ห้าง ถึงแล้วค่ะทุกคนที่ที่เราจะตามหาเสื้อผ้าได้ง่ายที่สุดก็คือนี่เซเว่นไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่แพลตตินัมประตูน้ำนะคะ วันนี้ไม่ว่าเราจะสุ่มได้สีอะไร เรามีเสื้อผ้าใส่แน่นอน เพราะว่าที่นี่เป็นที่ที่ขายเสื้อผ้าเยอะที่สุด เรามาสุ่มสีแรกกันดีกว่าค่ะทุกคน มาดูว่าเราจะได้เสื้อสีอะไรใส่ไปงานวันเกิดเพื่อน สี สีชมพู วงล้อสุ่มบอกให้เราใส่สีชมพู งั้นเราไปตามหาเสื้อสีชมพูดีกว่าค่ะทุกคน ทุกคนเราคิดว่าเสื้อสีชมพูจะตามหาง่าย แต่ดูดิตั้งแต่เดินมาเนี่ยมันจะมีแต่ชมพูอ่อนแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ยังไม่มีชมพูที่แบบจี๊ดจ๊าดพอที่จะเข้ากับธีมเพื่อนเราได้เลยอะเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ยทุกคนที่เนี่ยดูดิ หมดเดินหมดไปสองล็อกแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ เอ้ยอันนั้นเสื้อชมพูอะไรอะแล้วมันชมพูอ่อนอะไปตามหาต่อ ฮัลโหลเราเจอเสื้อสีชมพูแล้ว นู่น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 หุยเห็นเด่นมาแต่ไกลเลยอะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เอาเอาอันเนี้ยชุดหนึ่งค่ะ อุ้ยแต่ว่ามันต้องมีเสื้อข้างในหรือเปล่าทุกคน เราได้เสื้อสีชมพูมาแล้วค่ะทุกคนแต่ว่า คือเสื้อมันเป็นเสื้อคลุม เราต้องหาเสื้อข้างใน เมื่อกี้คือชุลมุนจ่ายตังค์อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มหาเสื้อข้างในค่ะทุกคน เออใช่ธีมจี๊ดจ๊าดถ้าเราใส่เสื้อตัวเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ปะเราต้องหาข้างในให้จี๊ดจ๊าดเหมือนเสื้อตัวนอก สีเสื้อตัวในเราจะได้สี อะไรเออ สีเขียวค่ะทุกคน ชมพูเขียว ชมพูเขียว ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะไปตามหาเสื้อข้างในสีเขียวกันค่ะ เราเจอเสื้อข้างในสีเขียวแล้วค่ะทุกคนนี่ อุ๊ยใส่แค่นี้พี่อั๋นจะว่าไหม แต่พี่อั๋นไม่อยู่ เราก็ซื้อได้ สีเขียวค่ะ อันนี้เขียวไหมคะเนี่ย เอาอันเนี้ยค่ะ พี่อั๋นไม่บ่นเราหรอกเนาะทุกคนเนาะ ได้เสื้อเขียวมาแล้ว ต่อไปเราต้องหาท่อนล่างค่ะทุกคน สุ่มหาช่วงล่างกันดีกว่า เรายังไม่รู้ว่าเราจะใส่กางเกงหรือกระโปรง หาสีให้ได้แล้วค่อยไปตามหาแบบ มาหนึ่งสองสามท่อนล่างเราจะสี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  สีเหลือง ท่อนล่างเราจะสีเหลืองค่ะทุกคน เสื้อข้างในเขียวท่อนบนชมพู ช่วงล่างเหลือง ทุกคนงงไหมว่าชุดนี้มันจะออกมาเป็นยังไง เราก็งงเหมือนกัน ไปไปตามหาสีเหลืองกัน เดี๋ยวนะทุกคน เราไม่ต้องตามหากระโปรงสีเหลือง เพราะว่าเรามีกระโปรงสีเหลืองเราสั่งตัดไว้ใส่ถ่ายพรีเวดดิ้ง เราเอาตัวนั้นมาใส่ดีกว่า ต่อไปสุ่มสีรองเท้าค่ะทุกคน เพราะยังไงเราก็ต้องกลับไปแต่งตัวที่บ้านอยู่แล้ว เรามีกระโปรงอยู่แล้ว เราไม่ซื้อเปลืองตังค์อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มสีรองเท้าเลย เพราะว่ารองเท้าอ่ะ เราไม่มีเป็นสีสันเลย รองเท้าเราจะได้สีอะไร สีส้มเหรอ เสื้อชมพูข้างในสีเขียวกระโปรงสีเหลืองรองเท้าสีส้มเออ colorful ดี <laughs> ไปตามหารองเท้าสีส้มกันค่ะทุกคน เราเดินเจอร้านรองเท้าแล้วค่ะทุกคน มีรองเท้าสีส้มให้เราด้วยไปเข้าไปดูกัน ได้รองเท้าสีส้มแล้วค่ะทุกคน เอาคนนี้เลยใส่กล่องภารกิจต่อไปนะคะคือสุ่มตามหาสีเสื้อให้พี่อั๋นค่ะมาลุ้นกันว่าพี่อั๋นเขาจะได้เสื้อสีอะไร สีเขียวเฮ้ยพี่อั๋นเป็นคนชอบสีเขียวแล้วเขาก็จะได้เสื้อสีเขียวค่ะทุกคนไปตามหาเสื้อสีเขียวให้พี่อั๋นกันเรามาอยู่ที่ชั้นผู้ชายแล้วนะคะก็คือจะขายแต่เสื้อผู้ชายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็น่าจะหาง่ายหรือเปล่า จริงเหรอทุกคนดูตั้งแต่เราเดินผ่านมายังไม่มีเสื้อสีสีเลย <laughs> ตกใจนึกว่าเสื้อสีสีอุ้ย สีเขียวเหรอ เฮ้ยเจอเสื้อสีเขียวให้พี่อั๋นแล้วค่ะทุกคน นี่ เขียวนี้เขียวนี้จ่ายตังค์แล้วก็ไปสุ่มท่อนล่างกันค่ะ จ้าต่อไปสุ่มสีกางเกงพี่อั๋นค่ะทุกคน พี่อั๋นจะได้ใส่กางเกงสี เสื้อเขียว กางเกงเหลืองเฮ้ยทุกคนพี่อั๋นก็ได้กางเกงสีเหลืองก็ไม่ต้องซื้อดิเพราะว่าเราสองคนมีกางเกงสีเหลืองที่ใส่ถ่ายพรีเวดดิ้งไป ไม่ต้องเดินตามหาแล้วค่ะทุกคนต่อไปเราจะสุ่มสีท่อนล่างของพี่อั๋นล่างล่างลงไปกว่ากางเกงก็คือถุงเท้าละกันเพราะว่ารองเท้าเราไม่รู้ไซส์พี่อั๋นน่าจะหาซื้อยากซื้อเป็นถุงเท้าละกันเรามาสุ่มสีถุงเท้าให้พี่อั๋นกันค่ะพี่อั๋นจะได้สีถุงเท้าสีอะไรสีอะไรสีอะไรสี เสื้อเขียวกางเกงเหลืองถุงเท้าสีแดงค่ะ ไฟจราจร เขียวเหลือง เราไม่ได้แกล้งนะคะทุกคนนี่พี่อั๋นดวงพี่อั๋นเขาจะได้สีนี้เองไปค่ะไปตามหาถุงเท้าสีแดงให้พี่อั๋นกันดีกว่า สีแดงสีแดงนี่ไง อันนี้ผู้ชายใส่ได้ไหมคะ สีแดงค่ะเอาคู่นี้ค่ะตอนนี้เราซื้อของทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าเวลายังเหลืออยู่เลยเพราะว่าเพื่อนนัดกันสองทุ่มสีสันในตัวเรามันยังไม่เยอะพอเดี๋ยวเรามาสุ่มสีผมวันนี้กันดีกว่าค่ะทุกคนว่ามันจะต้องเป็นสีอะไร สีส้ม สีส้มคือสีที่เรายังไม่เคยทำเลยอ่ะทุกคน ไม่มีอะไรค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อสีผมนะคะ แล้วก็เอาเสื้อผ้ากลับไปให้พี่อั๋นแต่งตัว ไปดูว่าพี่อั๋นเขาเห็นสีชุดทั้งหมดนี้แล้ว เขาจะตกใจไหมไป
โอ้โหเดี๋ยวนะ
พี่อั๋นกลับมาแล้ว
นี่อะไรกันนักกันหนาเนี่ยโอ้โหโอ้โหจี๊ดจี๊ด
คือมาพร้อมรีดเลยเพราะลงไปรีดมาข้างล่าง
อ่าฮะ
อืมกลับมาแล้วนี่ อันนี้ อันนี้ผมเขาใช่ไหมอันนี้นี่ผมเธอด้วย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเรารีบแต่งตัวก่อนนะคะทุกคนใกล้เวลานัดแล้วโอ้โหอีกครึ่งชั่วโมงไป
จะออกมาเป็นยังไงวันนี้
เอออันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าสภาพจะออกมาเป็นยังไง มานะมันต้องดีแหละซื้อมาแล้วไป
มา
หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห
เป็นไงคะชุดที่วงล้อสุ่มเลือกให้เราค่ะทุกคนดูสีสิ
ตั้งแต่หัว จรดเท้า
จรดเท้าค่ะ
โอ้โห สีสวยมากเลย
เราพูดไปในคลิปว่าถ้าเราซื้อเสื้อตัวนี้มาพี่อั๋นจะอนุญาตให้เราใส่ไว้นะแต่แด่แด่แด่
ว้าว
แต่เขาใส่เปิดแค่นี้พอโอเคปะ
ครับให้ครั้งเดียวนะ
อืม โอ้ยโอเค ให้ครั้งเดียวเหรอ
ใช่ครั้งหน้าใส่อย่างนี้ต้องไปว่ายน้ำห้ามออกไปกินข้าว
โอเค วันนี้เป็นงานไงเป็นงานเป็นงาน
เขากลัวพุงปิ้นไม่ใช่หรอก
พุงปิ้นมันก็ติดกระดุมปิดได้นี่ไงชวบ
อุ้ยฉลาด
อื ม
อุ้ยแค่แค่อุ้ยกระเป๋า
นี่กระเป๋าเรามีอยู่แล้วทุกคน
โอ้โห
ดูสิ อืมแล้วเสื้อพี่อั๋นที่ซื้อมา
เฮ้ย
กับกางเกงสีเหลืองที่ถ่ายพรีเวดดิ้งนี่กระโปรงเราที่ถ่ายพรีเวดดิ้งสีเหลือง
เดี๋ยวก่อนนะถามจริง
ทำไม
ชุดเยอะขนาดนี้
อืม
ให้พี่ใส่แค่เสื้อตัวเนี้ยนะ
เอ้าผู้ชายก็ต้องใส่แค่นี้ปะ
นี่คือสุ่มพี่มาได้สีนี้เหรอ
ใช่สีเขียว
โอเค เดี๋ยวพี่จัดของพี่เองดีกว่า
ใส่ของพี่เองแล้วให้เขาไปหาหาทำไมเนี่ยคะ
ใช่คือคือ ก็มันไม่ควรคู่กันเลยอะดูดิแล้วกับเสื้อยืดนี่พี่เป็นอะไรคนขับรถเหรอ
อ่าไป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 หาในตู้เหรอ
น้องรอดูเทสพี่ให้ดีแล้วน้องจะรู้ว่าพี่ก็เขียวเหมือนกัน
โอเคค่ะ โอเคได้แล้วอ่ะรอรอรออ่ะอ่ะรอ
โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ดูสีเขียวก่อน
ไหนไหนเอ้ยเขียวขอจับมือหน่อยค่ะ
เอ้ย เอ้ย พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
นี่
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ไงน้อง
เขียวไหนไหนนี่มันมีแค่เขียวนี้
นี่เขียว ก็เขียวไหม
เขียว
เออ colorful
โอเค colorful
มาในธีม
เออ
รวย
รู้
เสื้อโปโล
เออ
กระเป๋าหลุยส์วิตตอง
อืม
กางเกงพึ่งลอง รองเท้าปากคลองตลาด
ไป
ไปยัง
ไป
เราสองคนน่าจะสู้เพื่อนๆได้นะ
ใช่ทุกคนเห็นว่าเราเต็มกันขนาดนี้เดี๋ยวไปดูเพื่อนเราค่ะทุกคนแต่ละคนคือเราสองคนเบาไปเหลือเชื่อปะ
นะ ไม่เชื่อเราว่าเราก็สู้ได้
เดี๋ยวไปดูค่ะทุกคน
แต่เชื่อว่างานอ่ะไม่เบาแน่นอน
ไปเจอกันที่งานค่ะ
วิบวับวิบวับ
เหมือน colorful หรือเปล่า
วิบวับวิบวับ
ไป นี่คือเจ้าของวันเกิดสี่คนค่ะ น้องแอนน้องตา น้องเจน ลูกสาว
แต่ว่าเจ้าของวันเกิดแพ้นะ
แพ้อย่างมาก
งงเลยค่ะร่วมงานเลยค่ะเหมือนมาร่วมอันนี้อันนี้จะเป็นเจ้าของวันเกิด
ขอบคุณค่ะ ก็คือเราคนงาม ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไอ้โพสท่าแบบแจ่มใส
อ่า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 ว้าว ช่วยด้วยทุกคน